บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวข้างนอก
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทำน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่ จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว รักสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
V23 และ V24 หนุ่ม Tao กับสาวจอยนะครับ เชิญคุณแมวก่อนเลยครับ
กอดนานไปกอดนานไปนิดนึง <laughs> Tao วันนี้ Tao กินอะไรมา พี่ว่า Tao วันนี้คึกคักมากเลย มันไปหมดเลยหน้าตาท่าทางน้ำเสียงก็คึกคักคึกมากจนเพี้ยนไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ คือไม่ได้เพี้ยนจนน่าเกลียดนะครับก็เพี้ยนในระดับที่เป็นมาตรฐานของ Tao แหละ ก็ยอมรับว่าวันนี้ Tao สร้างสีสันได้พอสมควรนะครับก็ พลิกจากความที่เราอาจจะด้อยในเรื่องของการร้องเพลงแต่ว่าเราพลิกมาให้มีความโดดเด่นในเรื่องของการแสดงท่าทางอะไรแบบนี้พี่ชอบนะพี่ชอบส่วนจอยพี่ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเพราะว่าพี่ดู Tao อย่างเดียวเลยวันนี้ คือ <laughs> พี่สงสัยว่าไม่รู้ว่าพี่ต้อยแอบเอาอะไรให้กินหรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็น combination ที่น่ารักดีนะครับก็ขอให้ พัฒนากันต่อไปไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร
ครับ
คุณปังครับ
ครับน้อง Tao น้องจอยนะครับเป็นโชว์ที่สนุกและก็น่ารักมากๆนะครับน้องจอยเนี่ยเสียงสวยนะครับและเพลงนี้ทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอื้อนหรือว่าจังหวะอะไรก็ตามพี่ชอบนะครับทำได้ดีนะครับน้องจอย น้อง Tao เนี่ยนะครับพี่ชอบมากกว่านะครับผม ถึงจะร้องเพี้ยนตามมาตรฐานของ Tao นะครับแต่สังเกตเห็นนะครับคุณผู้ชม เขามันกว่าฝ่ายหญิงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลีลาการเต้นหรือวิธีการร้องที่อึกสะอึกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเข้าท่านะครับ ฟังไปฟังมารู้สึกจะเป็นหนุ่มเมาข้าวสาวนาเกลือนะครับ แต่โชว์นี้สนุกนะครับน่ารักดีที่ชอบครับโชคดีครับ
ครับ
คุณเป็ดครับ
ค่ะ เพลงนี้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าเนอะผู้หญิงแข็งแรงกว่าค่ะ <laughs> จอยร้องแข็งแรงมากนะคะส่วนพี่ Tao ก็ต้องไม่ใช่แนวเรานะคะมันยากมากเลยเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบเขาเรียกอะไรปงชึ่งที่ร้องหลังรถตัวรถบัสอะนึกออกว่าถ้าเอาอารมณ์นี้ออกมามันก็จะง่ายกว่าการร้องเพลงของ Tao เยอะนะคะแต่ว่า Tao ไปเกรงไปอะแล้วก็เอาความสนุกเข้าช่วยด้วยมันเลยดุมันเลยยากไปสำหรับหนูนะคะมันต้องผ่อนคลายมากกว่านี้ก็กินเกลือไปก่อนนะกันลูกนะอย่าเพิ่งกินข้าวขอบคุณค่ะ
ครับ Tao V23 และจอย V24 ครับ แล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาสืบสานบทเพลง